คราวนี้กลับมาดูเรื่องของคุณชวนแล้วก็คุณบัญญัตินะคะ สองอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่มีการประสานเสียงนะคะในการที่จะหนุนเดอะแจ็คหรือว่าพี่แจ็คคุณวัชระเพชรทองนะคะเป็นสสเขต 29 ในการรับใช้ชาวหนองแขมแล้วก็บางแคด้วยค่ะเรียกว่าเป็นการกลับสู่สังเวียนอีกครั้งนะคะของคุณวัชระเพชรทองค่ะแล้วก็นี้ที่เห็นเนี่ยเป็นบรรยากาศในงานวันครบรอบ 77 ปีของพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มีการจัดพิธีทำบุญทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังเสร็จพิธีที่ห้องประชุมของพรรคเนี่ยนะคะในชวนหลีกภัยแล้วก็นายบัญญัติบรรทัดฐาน2อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็อวยพรให้นายวัชระเพชรทองผู้สมัครสสเขต 29 หนองแขมบางแคของพรรคประชาธิปัตย์นั้นประสบความสำเร็จได้เป็นตัวแทนของประชาชนเข้าไปทำหน้าที่สสในสภาสมตามความมุ่งมั่นนะคะโดยคุณชวนได้มีการทักทายนายวัชระอย่างเป็นกันเองแล้วก็อวยพรบอกว่าขอให้วัชระได้เป็นสสสมความตั้งใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ ขณะที่ทางด้านของคุณบัญญัติบรรทัดฐานนะคะซึ่งถือว่าเป็นครูทางการเมืองของนายวัชระอีกคนหนึ่งก็ได้มีการอวยพรด้วยความเอ็นดูกับลูกศิษย์โดยบอกว่าแจ็คถือเป็นผู้แทนอย่างแท้จริงของราษฎรทำหน้าที่อย่างแข็งขันทั้งในและนอกสภามาอย่างต่อเนื่องหากเห็นปัญหาหรือความไม่เป็นธรรมที่ไหนก็ต้องเห็นแจ็คอยู่ที่นั่นแม้กระทั่งตอนที่ไม่ได้เป็นสสก็ยังทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมืองแม้เราจะมีคนเก่งอยู่มากแต่คนที่ทั้งเก่งแล้วก็กล้าเป็นคุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวของแจ็คจึงหวังว่าประชาชนจะเห็นคุณค่าตรงนี้และเลือกให้แจ็คเข้าไปทำหน้าที่สสในสภาสมความตั้งใจค่ะ